ต้องถือว่าสร้าง น้อยมากๆนะแต่ใบหน้าอมยิ้มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมทางช่อง YouTube ของจ่าท็อปครับ ช่วงวันอังคารสายๆมาดูพระกันนะ ไปค้นดูถาดพระที่ตัวเองเก็บอยู่นะ ไปเจอเหรียญ รุ่นหนึ่งนะครับนะน่าจะยังไม่ได้รีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยทันใจของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ ก่อนจะไปดูเหรียญจริง อยากพาคุณผู้ชมมาดูรายการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้กันก่อนนะครับ ชื่อเหรียญนะเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยทันใจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่รายการจัดสร้างนะครับ ต้องถือว่าสร้าง น้อยมากๆนะแต่ละรายการเห็นไหม อย่างเนื้อทองคำ10 เหรียญ เนื้อเงินลงยา หน้ากากทองคำเนี่ย10 เหรียญ นะเงินลงยาหลังเรียบ นะ ถัดมา นวะหน้ากากเงินหลังเรียบ10 เหรียญ เห็นไหม ไปแบบรวดเร็วนะครับเห็นไหม สร้างไม่เยอะเลยนะ มาดูรายการย่อยๆกันบ้างนะอย่างเนื้อทองแดงผิวไฟ สร้างแค่ 3,000 เหรียญนะครับ อัปปาก้า 1,000 เหรียญ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูรายการนี้ครับเป็นเนื้อปลอกลูกปืน สร้างจำนวน 3,000 เหรียญนะ ในใบจองเขาบอกว่าเป็นรายการแจกทานนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของการจัดสร้างเหรียญมังกรคู่นะ เรามาเริ่มกันจากหน้ากล่องนะครับมาในกล่องพลาสติกใสแบบนี้นะครับมองเห็นตัวเหรียญด้านในได้อย่างชัดเจนนะ ก็จะมีชื่อรุ่นแล้วก็ของหลวงปู่นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะ เปิดกล่องขึ้นมากัน เหรียญมังกรคู่หลวงปู่มหาศิลาเนื้อปอกลูกปืน นี่ ดูจากสี ของตัวเหรียญแล้วเนี่ยน่าจะเป็น เนื้อทองทิพย์หรือว่าเนื้อทองฝาบาทนะครับแล้วก็น่าจะนำ ปอกลูกปืนนะครับมาผสม ลงไปในการสร้างเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วย แกะออกจากซีลกันดีกว่า ด้านหน้าเหรียญ ตรงกลางเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ เป็นรูปเหมือนครึ่งตัวหน้าตรงนะ ใบหน้าเหมือนกับหลวงปู่ตัวจริงมากๆนะครับสวยงามคมชัด ด้านข้างจะมีมังกรอยู่หนึ่งคู่นะครับสวยงามเลยนะ ยาวมาจนจรดด้านล่างของเหรียญนะครับมาขดกันเป็นวงอยู่ด้านล่าง ด้านบน ตรงนี้คืออะไรอ่ะจ่าไม่มั่นใจอ่ะเขาเรียกว่าธรรมจักรหรือเปล่านะครับ ขอบเหรียญ ตีเป็นเกลียวเชือกนะครับ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูหน้าของหลวงปู่กัน ใบหน้าอมยิ้มเปี่ยมไปด้วยความเมตตานะ จมูกโด่งๆสวยงามคมชัดนะครับ ดู ที่ตาของหลวงปู่นะ ตาเป็นเม็ดกลมเลยนะสวยนะครับรายละเอียดต่างๆทำได้ดีมากๆ ดูหัวมังกรกันบ้างนะครับ มังกร งานพุทธศิลป์สวยคมชัดนะ งานแกะบล็อกพิมพ์รายละเอียดต่างๆนะครับ ทำได้ดีไม่มีทิฏฐินะนี่ ขอบด้านข้างตีเป็นเกลียวเชือกนะครับสวยงาม นะ ด้านหน้าเหรียญไม่ได้มีการต่อโค้ดอะไรเป็นพิเศษนะ พลิกเหรียญมาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีเลข ตัวอาราบิกไทยนะครับเป็นเลข168เลขตัวเนี้ยมันจะไปพ้องกับคำ ของถ้าในภาษาจีนจะก็คือเลข6ลกซิ่ว นะครับ หมายถึงอำนาจ วาสนาและก็อายุยืนนะครับ หรือถ้า ในทางจีนฮ่องกงนะ ก็จะแปลว่า รวยนะครับรวยทางเดียวนะครับเป็นเลขมงคล อีกหนึ่งตัวนะถ้าอยู่ในเหรียญ วัตถุมงคลนะครับก็จะมีมูลค่าที่สูงนะ ก็จะมีต่อไว้เลยนะครับแต่ว่าเหรียญนี้หมายเลข2502นะ จากจำนวน 3,000 เหรียญนะครับตรงกลางจะเป็นยัน ของหลวงปู่เองนะครับนี่ยันของ หลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีการต่อโค้ด เป็นโค้ดสอสลา1ตัวอยู่บริเวณด้านซ้ายนะด้านข้าง ด้านข้าง พิมพ์เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับอาจจะเล็กหน่อยนะแต่จะอ่านให้ฟังนะครับ ก็คือ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท สวนสงฆ์แกเปะวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2563 นะครับ เป็นเหรียญที่ออกในปี 63 นะ ขอบตัด ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่สวยมากๆนะของหลวงปู่นะ ช่วงนี้ราคาก็ยังไม่ได้แรงมากนะครับ ที่สำคัญเลยคือจำนวนการจัดสร้างแต่ละรายการเนี่ยถือว่าน้อยนะไม่ได้เยอะเลยนะครับราคาตอนนี้ก็ดีนะ เป็นช่วงที่ราคาพระหลายๆรุ่นนะส่งตัวนะครับถ้ามีเงินนะครับหรือว่ามีทุนยาวๆหน่อยนะ เช่าหาเก็บพระช่วงนี้ น่าช้อนซื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของจ่าท็อปไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ